เอาล่ะ เอาล่ะ
รู้สึกเพิ่มได้ไหมนะ รู้สึกยังไงบ้างจีรานี
เอาล่ะค่ะจิรานี
มันกลับมาแล้ว
จิรานี return
ค่ะก็
เอ๊ะ
<laughs> ต้องรอนะคะ
โอเค
รอก็ได้หรอ
นางย้ายมุมนางย้ายมุมนางย้ายมุม
ไม่เปลี่ยนใจเร็วจังเลยอ่ะ อ่ะพร้อมนะ
อ่ะ อ่ะ4 3 2อ่ะจิรานี
อ่ะ
return
comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะสำหรับ54 ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือจิรานี comeback ค่ะ
อืม
เป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วกับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น 10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะ
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาแบบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวเคอจังหวะการกระโดดการเข้าอ่ะเออ
เคมีมันได้
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะน้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างงี้ค่ะ
เออ
โชว์เบลเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะแต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ๆให้กับคนดูอยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้างอุ้มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
ปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แสดงว่ามันแค่มองตามมันก็รู้เลยว่าเจมส์จะไปยังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะเพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะเหมือนต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะดู
fitting เมื่อไหร่
เป็น
แบบอืม
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะเล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะอ่ะ
อ้าว
fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะตื่นเต้น
ไอ
อืม
มาก
เออหลายคนคาดหวังมันกดดันออกมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
ๆอ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุก
เออ
ค่ะพร้อมเล่นมากๆค่ะ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้
เออ
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเออเราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเ
ย
อืม
รื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืมจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มาเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันแบบการแสดงมันจะต้องเชื่อเฉือนแค่ไหน
ค่ะ คือเบลเอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความ partner กับเจมแบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้18 20ต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
อืมเมื่อกี้ได้เจอลูกเราไหมในห้องแต่งตัว
เจอลูก
ลูกเราอ่ะ
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออลูกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะเออยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย่างเงี้
เออ เออ โอ้
เขาบอกว่า
ย
คุณแม่กอ
เหมือน
รอเชียร์น้องอยู่ละครเรื่องที่สอง
แก้ว
เอ้ย
คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
เดือนเมษาค่ะ
คิดว่ามีแววไหม
มีแววไหม
ลูกเราจะปังไหม
ลูกต้องปังนะคะ <laughs> เป็นความหวังค่ะ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรน้องบ้าง
ฝากฝังลูกยังไงไหม
ได้บอกอะไร
เจมาฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเจเป็นคนฝาก
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจเทวพรหม
อย่างอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดขึ้นมาอีกลง
ค่ะ
story
อ๋อค่ะไปงานโวกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรากับเขา
เออ
เป็นชิปใหม่ชิปใหม่
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออมี
แบบคู่ ship ใหม่
ก็อาจจะเพราะว่า คนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
อุ้ย
อะไรหรอ
ก็นี่ไงเสิร์ฟรูปคู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์อยากคนเชียร์อยาก
มันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจก่อน
อื
ไม่ต้องดูต้องพูดยังไม่ต้องพูดยัง
ม ก็รอไปก่อนนะคะ
อะ
คู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์อยากคนเชียร์อยาก
มันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจก่อน
อืม
ไม่ต้องดูต้องพูดยังไม่ต้องพูดยัง
ก็รอไปก่อนนะคะ
แล้วทำไมตัดจบมา
แล้วคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
หนุ่มรุ่นน้อง
เออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น อืมค่ะ
อ่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นอ่ะ
ได้
ก็ได้ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
<laughs> บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว ถ้าใช่บอกอยู่แล้วค่ะ
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออ แยบแยบอะไรอย่างนี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นมีโอวีดกัน
เออ
อันนั้นอนาถมากคือเป็น
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่งทุกคนอ่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
เออ
เออมี
แล้วกับก็มองแบบว่า จนไบร์ทต้องแบบยื่นมือ
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบเหมือนพี่พลอยพูดอย่างนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีใบที่ใจกล้ายื่นแขนมา
ไว้
อ่า
ให้
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
<laughs> ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างเงี้ย
ชุดลงมันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่เอื้อค่ะ
อ่า
ใช่
ยังก็รอลุ้นต่อไปชิปกันต่อไป
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
อ๋อ พี่ขอถามช็อตนั้นน่ะที่มีคนจับตามองเออถ่าย
ถ่ายภาพรวมอ่ะ
อ๋อ
รูปรวมที่มี
งานล่าสุด
ใหม่ด้วย
เออเป็นยังไงบ้างพอคนมาจับเป็นประเด็นอีกแล้วทั้งที่มันก็เคลียร์ไปแล้วเงี้ยเบลรู้สึกยังไง
ก็อย่างที่บอกแหละไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครคือการจะร่วมเฟรมกับใครคือเบลแบบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะใช่
เห็นบอกว่ามีการทักทายกันด้วย
ก็คือได้เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็ทักกันใช่
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในแขกรับเชิญมีใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้ว
อืมอืมมันเสียใจมาหลายคนก็คือยังไม่ move on จากประเด็นนี้ทั้งที่เราทั้งใหม่ทั้งเบลก็ไปแล้วไปออนไปแล้ว
เออไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็แค่อย่างที่บอกว่าแบบเออไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เคลียร์จบแล้วไม่มีอะไรอืม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปค่ะ